มื้อนี้ก็มาเคลียร์ของในตู้เย็นอีกรอบ EP 4 ตู้ก็สิเลอะแน่นะครับ เดี๋ยวจั่งสิได้ทำความสะอาด เดี๋ยวจั่งว่ากัน ของมันหลายคัน ยกออกยกเข้า มื้อนี้มันก็มีโครงไก่ สิเฮ็ดหยังเดี๋ยวไปหาหม่องพักก่อน อันนี้จั่งว่ากัน มีผักที่ค้างไว้หลายมื้อแล้วก็มี เดี๋ยวจั่งออกไปเลือกเบิ่งข้างนอก ก็มีทั้งบักถั่ว มีบักม่วงน้อยนำ อันนี้ก็หอมเจียว หอมเจียวก็ใส่ได้หลายอย่าง ใส่ได้สารพัด ก็สิเป็นพวกผักชี พวกต้นหอม สะระแหน่ เลือกออกมาม่วนที่ใส่ได้ ก็มีมะม่วงน้อยนำ มีพวกต้นหอมผักชี สะระแหน่ก็สิง่อมๆแหน่ ก็หลายมื้อแล้ว โครงไก่ มื้อนี้สิลาบโครงไก่ใส่บักม่วงน้อยก็แล้วกัน ก็หั่นผักไว้ก่อน พวกต้นหอมผักชี ใบมะกรูด คือจั่งเครื่องเฮาใส่ลาบทั่วไปนี่แหละ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยำบักม่วงเลย เอาพอใส่นั่นแหละ ให้มันสีส้มๆแหน่จักหน่อย ว่าสิเฮ็ดลาบสิกลายเป็นก้อยก็บ่จักดอก ใส่บักม่วงไปนำ ก็เฮ็ดน้ำซุปนำ น้ำซุปพอได้ซดรองคอ ก็ใส่ฮากผักชี ใบบักหูด เฮ็ดง่ายๆนะ เฮ็ดแบบเป็นน้ำซุปง่ายๆ บ่ได้เน้นอิหยังหลาย <coughs> โตนเคียงหอมก็ได้ หอมแดงกระเทียมก็ทุบใส่นำ ตะไคร้จักหน่อย เฮ็ดน้ำซุปแบบง่ายๆนะ บ่ต้องเป็นแบบต้มอิหยังมากมายดอก ก็มาสับโครงไก่กัน เอาพอกิน สับตอนใส่น้ำซุปแหน่จักหน่อย พอได้น้ำต้มกระดูกนะ เรียบร้อยก็เอาไปค้างไฟเลย ส่วนมันที่เหลือก็มันเป็นหนัง เป็นเนื้อแหน่ เราก็ซอยเอา สิเฮ็ดลาบนะ เอาก็ซอยเอาม่วนนี้ พอได้เป็นตอนเป็นหยังแหน่ ส่วนม้วนที่เป็นโครงกระดูกก็สับเอา ก่อนก็สับก็ทุบๆให้มันแตกๆนี่จั่งสับง่าย มันจั่งสิบ่ฟง ตูดมันของดีประจำโครงไก่เลย ขาดบ่ได้ อันนี้ก็สับซอยเอา เอาก็สับเลย สับให้มันละเอียดแน่นะ ฝักมนๆนะ สับให้มนๆเลย พวกโครงมัน ก็เป็นเรียบร้อย ก็สิมีพวกเป็นหนังเป็นเนื้อแหน่ ผสมกันไปกับมันสิสับ ต้มก็ปรุงง่ายๆ รสใส่รสดีก็เบิดพอดี ก็ปรุงใส่พวกน้ำกระเทียมดอง ใส่ซอส ใส่น้ำปลาอิหยังไปซั่นล่ะ เฮ็ดง่ายๆเอา อันนั้นก็ อันนี้ใส่บักขามเปียกไปแล้วเด้อ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ ใส่บักขามเปียกไปหน่อยหนึ่ง หอมเจียวนำ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรานำ พอได้หอมๆ ออกฮ้อนจักหน่อย ซดออกฮ้อนจักหน่อย โอเค บัดนี้เราก็มารวนโครง รวนเนื้อที่เราสับไว้ ใส่น้ำซื่อๆ รวนซื่อๆนะ เพราะว่าโครงไก่มันมีหนังมีมัน นี่มันก็สิมีน้ำมันมันก็สิออก แต่ก็บ่เป็นหยังใส่ไปเลย รวนสุกแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นจักคราวหนึ่งเราจั่งมาปรุง มะม่วงที่เรายำไว้เราก็ ตำจักหน่อยตำมันพอสีแตกๆจักหน่อยสิได้ความส้มจึงสิได้ออกมาเพิ่มอีก ยังสิเข้ากันนะ รวนลาบเย็นแล้วเราก็ใส่มะม่วงเลย ใส่มะม่วงก่อนอันดับแรก แล้วก็ปรุงลาบปรุง ใส่ชูรสใส่ซอสใส่น้ำปลา น้ำกระเทียมดองนิดจักหน่อยพอ เพิ่มความกลมกล่อม พริกป่นข้าวคั่วเราก็ใส่ลงไปปรุงลาบทั่วไปนี่แหละ เราก็ใส่ผัก พวกผักหอมที่เราหั่นไว้ใส่ ตามลงไป เหลือไว้ใส่โรยหน้า น้ำซุปแหน่จักหน่อย ใส่หอมเจียวลงไปนำ มันหอมๆ ก็สิเสร็จแล้วนี่ กลิ่นหอมห่วยเตะดังเลย ตักน้ำซุปน้ำต้มเลย พร้อมแล้วพร้อมเสิร์ฟ โรยด้วยผัก ยอซอยไว้จักหน่อย โรยหน้า พริกป่นโรยนำคันมักเผ็ด โรยไปจักหน่อย ลาบก็เรียบร้อยแล้ว พักกินข้าวสวยก็เบิ่งหนังไปนำ จักเรื่องอิหยัง แซ่บ รสชาติดี ถือว่ารสชาติดีเลย รสชาติลาบไก่นะ แต่ว่ามีเปรี้ยวๆ ของม่วงจักหน่อย ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งของการเอาโครงไก่วัตถุดิบที่อาจสิบ่มีคนเอามาเฮ็ดอาหารได้หลากหลายนัก เป็นวัตถุดิบที่หลายคนมองข้ามนะ เอามาดัดแปลงเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ พอกินอยู่ แซ่บเลยแหละ
ยามรุ่งเช้าทุ่งดอกไม้สีม่วงจะบานออกมา